ทางด้านคณะกรรมการศาลเจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะจัดขบวนแห่เทพเจ้าเพื่อประทานพรให้กับประชาชนในจังหวัดจันทบุรีค่ะ คณะกรรมการศาลเจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะพร้อมด้วยคณะกรรมการศาลเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้าพ่อสาบาบและศาลเจ้าที่ตลาดล่างร่วมกันจัดขบวนแห่อัญเชิญองค์เจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะองค์ไฉชิงเอี๊ยะและองค์ฮกเต็กเล่าเอี๊ยะออกประทานพรและสร้างสิริมงคลให้กับประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี โดยมีขบวนมังกรทองร่วมในขบวนแห่ดังกล่าวด้วย ซึ่งตลอดเส้นทางของขบวนแห่เทพเจ้าของศาลเจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะจะมีประชาชนนำเครื่องเซ่นไหว้ออกมาตั้งบูชาขอพรและร่วมกันบริจาคเงินเพื่อให้ทางคณะกรรมการได้นำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลเช่นนำไปเป็นทุนให้กับเด็กยากจนบริจาคทานข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนผู้ยากไร้และช่วยเหลือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นต้น การนำขบวนแห่เทพเจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะออกมาประทานพรให้กับประชาชนครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ทางคณะกรรมการได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและมีประชาชนให้ความศรัทธามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเชื่อว่าการกราบไหว้บูชาองค์เจ้าตั้วเล่าเอี๊ยะองค์ไฉชิงเอี๊ยะและองค์ฮกเต็กเล่าเอี๊ยะและการบริจาคเงินเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน